จากพระชิกงอธิษฐานบอกท่านว่าเราอยากให้ท่านช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพเรามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็อธิษฐานกับท่านไปแล้วก็เราก็จะมีขันแบบนี้นะคะ ให้วางที่มือแล้วก็ตี การเดินเนี่ยคือให้เดินทวนเข็มนาฬิกาเดินไปรอบๆเนี้ยค่ะเหมือนการเดินจงกรมเดินสามรอบนะคะแล้วก็ให้วางขันเนี่ยไว้ที่มือ ทุกครั้งที่เราตีเนี่ย ให้ดูการสั่นสะเทือนของเสียงนะคะที่ลงที่ฝ่ามือเราพอเสียงมันเริ่มเบาแล้วให้จิตมันจะอยู่ตรงนี้ตลอดพอเริ่มเบาปุ๊บเราก็เริ่มตี ตีก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็เดินฟังไปเรื่อยมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำให้ร่างกายเราได้รับคลื่นพลังงานนะคะมีการทำให้การสั่นสะเทือนในร่างกายเรามันชัดเจนขึ้นสองอยู่กับตัวเองได้ไวขึ้นนะคะเพราะเราอยู่กับตรงนี้นะคะจิตมันก็จะนิ่งมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเจ๊ก็จะเข้ามาให้ท่านหนึ่งนั่งตรงนี้ที่จะป่วยนะคะเจ๊ก็จะนั่งฝั่งนี้แล้วเจ๊ก็จะช่วยปรับพลังงานให้ส่งพลังงานให้ อันนี้เป็นการทำให้แบบจิตอาสาเจ๊มาทำที่นี่ก็คือจิตอาสาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยแต่ว่าของเจ๊เนี่ยจะมาเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น และอีกอย่างก็คือตอนนี้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นที่นี่ก็คือฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยค่ะเขาจะมีช้างเผือก เป็นช้างเผือกที่เอามาเพื่อจะถวายให้ในหลวงแต่ว่าตอนนี้ก็คือมามาเพื่อมาเขาเรียกว่ามาดูแลอยู่ตรงพระที่นั่งศรีสันเพชรตรงนี้ค่ะพรุ่งนี้น่าจะมีการเฉลิมฉลองทั้งวันเลยถ้าใครอยากจะมาดูช้างเผือกนะคะตัวแรกในสมัยนี้รัชกาลนี้นะ